คมบังวาค่ะคุณผู้ชม มิยูกอซังและกอนซังกลับมารายงานตัวกันเหมือนเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมค่ะในเทปนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเดินเล่นกันแบบชิลๆสองที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกนะคะคือที่ชิบูย่าซึ่งกอซังบอกมานะคะว่าจะพาเราไปจิบกาแฟ พร้อมกับชมวิวที่ห้าแยกชิบูย่ากันด้วยล่ะค่ะ ส่วนช่วงท้ายนะคะเราจะไปที่ร้านโปรดของสองหนุ่มเขา นั่นก็คือร้านขายอาหารรสโฟค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในที่แรกนั้นนะคะต้องขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสด้วยนะ ถึงจะได้นั่งแบบ ringside ได้ชมห้าแยกชื่อดังแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นล่ะก็เดี๋ยวตามสองหนุ่มเขาไปเลยดีกว่าค่ะ
เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ชิบูย่านะ ตอนนี้ก็พามาที่หมาฮาจิโกะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยหมาฮาจิโกะใครไปใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับมัน แต่เราไม่มาถ่ายกันมาหรอกมาให้คุณดูว่ามันมีอะไร เพราะเดี๋ยวเราจะพาไปที่อื่นไปไปดูกันว่ามีอะไรบ้างคือหลายๆคนมาที่ชิบูย่าเนี่ยเขาก็จะมาหาไอ้ตำแหน่งห้าแยกที่คนชอบมาถ่ายรูปห้าแยกที่ดังมากแล้วก็อยู่ในเรื่องโตเกียวดริฟต์เดี๋ยวผมจะพาไปใกล้ๆนี้เอง ตอนนี้นี่นะฮะห้าแยกชิบูย่าที่ใครๆก็ชอบมาห้าแยกนี้ถ่ายโตเกียวดริฟต์แล้วก็ถ้าเกิดเราข้ามแยกไปจะมีตึกหนึ่งศูนย์เก้าที่สาวๆชอบมาซื้อของกัน ไม่ใช่หนึ่งศูนย์เก้าประตูน้ำนะหนึ่งศูนย์เก้าชิบูย่าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนั่งอยู่ใน Starbucks ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่เรียกได้ว่าว่าดีที่สุดของชิบูย่าเราจะเห็นห้าแยกแล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมาอ่าตอนนี้นะเราอยู่กันในร้าน Starbucks แล้วเราก็อยู่ตรงที่ผมบอกว่าวิวสวยที่สุดที่หนึ่งของชิบูย่าแล้วก็นานๆจะได้มีโอกาสนั่งอยู่ตรงนี้ทีก่อนหน้านี้เรียนญี่ปุ่นอยู่ก็ไม่เคยได้มานั่งเลย อยู่ตรงนี้ก็คือนั่งดูกินกาแฟไปคุยกับเพื่อนไปแล้วก็ดูคนเดินข้ามถนนไปเนี่ยไปดูกัน อ่ะชิบูย่าก็คงประมาณนี้นะคุณผู้ชมผมว่าใครที่มา สาวๆมาคงชอบไอ้ตึกหนึ่งศูนย์เก้าข้างหลังนู่นมากกว่าแต่ตอนนี้ผมว่าผมจะไปอีกที่หนึ่งที่ คือคนเล่นโฟกทุกคนเนี่ยจะชอบ แล้วผมกับคุณก่อนนี่ก็ ขาโฟกเหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดู ร้านที่ชื่อว่า Flat โฟร์ พากันไปว่ามันอยู่ตรงไหนไปยังไง ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีกากุเกไดกาคุ ของสายโตเกียวโทโยโกนะฮะ และซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปร้าน Flat โฟร์ ร้านที่คนที่ชอบรถโฟล์กจะชอบมากๆเลย ก็ทางเดินไม่ไม่ไกลอ่ะ เพราะเขาบอกว่าเดินจากสถานีไปประมาณสิบนาที เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามทางง่ายมากเลย ไปไปด้วยกันครับ สองข้างทางก็ จะเป็นร้านค้าขายของ นู่นนี่นั่น คือพูดง่ายๆเราเดินผ่านย่านการค้าของญี่ปุ่น แห่งหนึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะคึกครื้นหน่อย เพราะว่าที่นี่เป็น สถานที่ที่ มีมหาลัย ชื่อสถานีก็บอกอยู่แล้วกากุเกไดกาคุ ก็จะมีมหาลัยอยู่แถวๆนี้นะฮะ เลยทำให้แถวนี้คึกครื้นเป็นพิเศษ คุณผู้ชมตอนนี้เรา อยู่ใกล้ๆถึงร้าน Flat โฟร์ แล้วแต่ก่อน แต่ก่อนจะถึงมันจะมีร้านแปลกๆเป็นขาย กล่องดนตรี Vintage Jukebox อุ๊ย เป็นร้านเชนเต็นของ Flat โฟร์ ด้วย โอ้โห ข้างหลังนี้นะฮะ อ่ะ ไปเราไปร้านที่ขายอะไหล่รถโฟล์กกันนี่ค่ะ แต่ระหว่างทางก็ คือแบบ อากาศเย็นมาก หิมะมันเพิ่งละลาย มันเลยทำให้อากาศเย็นขึ้น เขาบอกวันนี้เย็นขึ้นหลายองศาแล้วที่สำคัญตัว ลมก็แรงมากด้วยวันนี้ ไปถึงแล้วครับ
深く傷ついても最初の一歩を踏み出す勇気を持っていたいよ。欲しいって言えないくせにごまかしきれなくて胸を張ってた景色はこんなもんじゃないだろう。
เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านกันแล้วนะฮะ ก็คือจะดูภาพบรรยากาศไป ใครที่ชอบโฟกรับรองฟินแน่นอนเหมือนผมกับคุณก่อน เฮฮากันมาก เนี่ยดูบรรยากาศ ไปดูกันเลยครับ
แหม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 รู้สึกว่าสองหนุ่มเขาจะฟินกันเหลือเกินนะคะเนี่ย ร้าน Flat โฟ ร้านนี้นะคะเขาขายอะไหล่ทั้งแบบของใหม่และของเก่าแบบที่ยังไม่ได้ใช้เลยล่ะค่ะ หรือว่าที่ในวงการเขาเรียกกันว่านอสนะคะ แต่ว่าราคาอาจจะสูงสักนิดนึงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะแฟนๆรถโฟล์ท่านไหนสนใจแล้วก็ลองไปที่ร้านนี้กันได้เลยนะคะ เราบอกรายละเอียดให้คุณผู้ชมนะคะ ในแฟนเพจเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
それとも銀の夢ですか？いいえ、どちらも違うんです。僕の落とした夢は小さな頃から小さな手で握りしめてきた。僕にしか叶えられない大きな夢なんでした。地図の終わりに書き足してく。生きる意味など求めず歩き続けて水やりしたこの
ส่วนตอนหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปตะลุยในย่านฮาราจูกุกัน ดูสิคะว่าสองหนุ่มจะพาเราไปเจอกับอะไรและไปทานอะไรกันบ้างค่ะ
海を越えて雲を突き抜け虹をくぐりたいよ。目指してゆけ。旅は続いてゆく。夢はそこにあるんだろう。